อืม เก็บหอยจ้าเก็บหอย มะขามลูกอย่างใหญ่ครับ อย่างใหญ่ อาหันแน่ อือหือ ป๋าป๋าแกบอกว่ามีแนวตักอยู่เลยล่ะ
มีอยู่
ตักหอยได้ไหม มีแนวตักหอยได้ไหม อือหือ ดูครับบรรยากาศ คือบ่ล่ะท่านนี่ บ้ามันสาวเพิ่นเบิ่งกันนะ
แต่บ่มีหรอกน้ำขุ่นแฮง
อืมอันนี้สิแม่นน้ำใหม่ ฮะ หลายอยู่ตัวนี่ อืม สิหมื่นรวยลงหันเด้
อาบน้ำไม่ก็ได้
อ๋อโยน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 ขึ้นมาเลย อือหือ อือหือ หลายเติบอยู่ตัวนี่ อู้ เต็มเลยวะ โอ้โหย พอได้ต้มอยู่ได้นี่ อ่าฮะ อือหือ ลูกเบลอเบล่า โอ้โหยปานนี้จะไปพาไปหากินตามคลองตามหยังเอาแบบอย่างง่ายๆเนี่ย เออ
โอ้ตายตายตาย
โยนขึ้นมาเลยโยนขึ้นมาเลย อือหือ หลายเติบอยู่ตัวนี่
พอแล้วบอกว่ามีแนวตัก
อืม สิหากินยากหยัง สาเพิ่นก็มีไหม หากินน้ำสาเพิ่นนี่แหละโอ้ยอันนี้เบ็ดเด้นี่ เบ็ดใส่ปลาเด้นี่ เฮ้ยเนาะ ที่โธ่ หากินหม้องอื่นก็บ่หมานหรอกครับถ้าหากินน้ำสาเพิ่นน่ะ ส่งคืออยู่ไหม
อ้าวเล่น ไปแค่นี้